พระกิ่งเสาห้าพรหมปัญโญ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ แช่น้ำมนต์1ไตรมาสนะครับ ออกที่สุสานทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะปลูกเสกเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2543 นะฮะองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ สวยมากนะฮะแช่น้ำมนต์นะสร้าง 1,999 องค์นะฮะด้านหลังก็จะเขียนว่าเสาห้าพรหมปัญโญแล้วก็จะตอกโค้ดดอกไม้นะฮะนี่ทุกองค์นะเนื้อสำริดจะตอกโค้ดนะครับนะไม่ได้รันเลข number นะฮะเนื้อสำริดนี่สร้าง 1,999 องค์เท่านั้นเองนะฮะวันนี้เอามาแบ่งปันในราคาเบาๆนะครับนะฮะท่านใดสนใจก็ลองสอบถามมันเข้ามาดูนะครับ นี่เป็นคราบแบบนี้คือคราบแช่น้ำมนต์นะครับนะดูง่ายนะฮะโอ้โหนี่หายากไม่ค่อยเจอราคาก็ขยับขึ้นทุกวันนะฮะสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะฮะองค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะฮะมาพร้อมกล่องเดิมๆนะฮะด้านหน้ากล่องก็จะเขียนว่าหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะฮะเสาห้าพรหมปัญโญแช่น้ำมนต์1ไตรมาสสุสานทุ่งมนปี 43 นะครับนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดนะฮะทักมาก่อนได้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ